สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการกินเที่ยวเยี่ยวราดนะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ มารีวิวขนมจีน นี่ยั่วๆเลยนะคะ วันนี้ เป็นสีของแก้วมังกรนะจ๊ะ ตอนที่ได้ไปเนี่ย บางคนถ้าเกิดซื้อไปนะคะ มันจะเป็นสีออกแบบแดงแดงแดงแบบแดงแก้วมังกรเลยนะคะ แต่ว่าพอต้มมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ อ่ะวันนี้ก็ เอาแค่ที่มีในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีถั่วฝักยาว มีหอม นะจ๊ะ แล้วก็มีกุ้ง วันนี้เอามาต้มนะคะ ไปเลยค่ะ ลุย เส้นนุ่มมากค่ะ วันนี้ใช้มะม่วงนะคะ เพิ่งกลับจากทำงานนะคะ วันนี้ก็จะยุ่งๆนิดนึง ไก่ทอด เส้นนุ่มมาก นะคะ อยากให้ลอง วันนี้เต็มตำเป็น มะม่วงปลาร้า เส้นนุ่มมาก ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะสำหรับ ขนมจีนนะคะ อบแห้งออร์แกนิกบายครูแจง ห่อละ 25 บาทนะคะ มีหลายสี ซึ่งสีก็เป็นสีที่ไม่ใช่สีผสมอาหารนะจ๊ะ เป็นสีจากธรรมชาติ อร่อยมาก วันนี้ผักมีอย่างเดียว ก็คือถั่วฝักยาว อร่อยมาก วันนี้กุ้งเป็น กุ้งสุกนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ไปตลาดเนาะ กุ้งที่มีติดอยู่ในตู้เย็น ขอซดน้ำหน่อย อร่อย สุดยอด ตำเอง นะจ๊ะ นี่ ไก่ ซดน้ำหน่อย ปลาร้าแซ่บมาก ขนมจีนนุ่มมาก อร่อยมากนะคะ บางคนถามว่าทำไม อัดแต่ ในห้อง เพราะว่ากว่าจะกลับกว่าจะอะไรนะคะ มุมอื่นไม่ได้เลย อร่อยมาก คลิปที่แล้วนะคะเป็น มะนาวอัญชัน คลิปนี้คือ สีของแก้วมังกรนะคะ ห่อละ25 บาทคุ้มมาก ใช้มือไม้กันเลยทีเดียวล้างแล้วนะจ๊ะ
ว่าแต่ให้หนูคือข้าวเป็นปี ก็ถึง
พ่อเขาซื้อมา ให้เด็กๆให้ลูกๆกิน ลูกๆกิน เหลือ ให้เหลือลูกๆกินไม่หมด จีนนะจ๊ะมา อร่อยมาก สดน้ำแบบ มีหลายรสนะคะขนมจีนมีฟักทองนะมีแก้วมังกรมีอัญชัน มี อัญชันมะนาว ใบเตย อร่อยมาก มันนุ่มมากนะคะ แล้วก็หนึ่งห่อเนี่ย ต่อการกินหนึ่งครั้งอะได้บางทีเราอยากกินขนมจีนใช่ไหมคะแต่ว่า ซื้อมายกเข่งอะเข่งเล็กอะบางทีก็กินไม่หมดถูกไหม แต่อันเนี้ย หนึ่งห่อ25 บาท คุ้ม
ต้องขอลองดูหน่อยว่าเป็นยังไง
คุ้มมาก
ต้องจับปากกาดูนี่นะ ดีดี
เหมือนเดิมค่ะใช้ทั้งพริกสดพริกแห้ง เพิ่มความนัวกันไป วันนี้ก็ยังเป็นปลาร้าในพลอยู่นะคะเพราะว่ายังไม่หมด จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เอากินแค่นี้ก่อน
อร่อยมาก
อืม
ไม่อยากไปที่
อืม ใช้โผล่ได้ไงใช้ ใช้รีบได้ไง
ฝากติดตามด้วยนะคะช่อง YouTube นะคะ
นี่เหรอ
กินเที่ยวเยี่ยวราด เป็นช่องที่แบบ ทำเองตัดเอง หาเอง ลงเอง เป็นแบบ ความชอบล้วนๆ อร่อยมาก ตอนนี้นะคะใครที่สั่งซื้อขนมจีนนะคะเรามีโปรโมชั่น สำหรับคนที่ สั่งซื้อ นะคะ เพจ Facebook ต่างๆ ซื้อครบ10ถุง10แพ็ค นะคะ จัดส่งฟรีกันไปเลย คุ้มมาก นี่ เริ่มเผ็ดนะคะเริ่มเผ็ด อร่อยมาก สามารถคละรสได้นะคะ คละได้ว่าอยากเอารสชาติไหนหรือจะให้เราคละให้ก็ได้ อร่อย พรุ่งนี้เรา วันนี้เราไม่ได้ใช้ ปกติเราจะ เขาเรียกว่าอะไรอะจี่เหรอจี่ไฟหรือยังไงที่ใส่แต่เครื่องปรุงไม่ได้ใส่น้ำแต่นี้เราต้มนะคะ ใส่เกลือด้วยวันนี้ จะให้อีกอารมณ์
อืมขโมยของเขากินนั่น ใช่นี่ขโมยไปแล้ว
โอเคทุกคน ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อกันมาได้เลย เปลือกกุ้งเป็นพะเนินแล้ว นะคะ ใครสนใจนะ
ขโมยเลย
ได้เลยค่ะ สั่งกันมาได้ห่อละ 25 บาท
ช้า
นะคะ
ไม่รู้ทำอะไร
ซื้อ 10 ห่อ นะคะ ซื้อ 10 ห่อ ส่งฟรีกันไปเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ไม่รู้
กดติดตามด้วย อยากให้ทำคลิปกินอะไรบอกมาได้ นะคะ วันนี้ไปก่อน
ผมให้แล้วมันก็
สวัสดีค่ะ